สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมาสอนรับไข่ทั้ง สิบห้า ฟองหรือ สิบห้า ใบใน map The Hatch ใน Time Biome นั่นเอง วิธีไป Time Biome ให้เรากดปุ่ม Warp ที่เป็นปุ่มสีเขียวด้านซ้ายก่อนแล้วให้เรากดคลิก Warp มาที่ปุ่ม Checkpoint ด้านล่างเมื่อเรากดคลิก Warp มาแล้วนะครับเราก็จะโผล่อยู่ตรงนี้นะครับนะอย่างต่อมาให้เราเข้ามาในถ้ำที่มีคริสตัลนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะขึ้นแอนิเมชันประตูมิตินะครับนะแต่ว่าใครที่เคยเข้ามาแล้วรอบนึงจะไม่ขึ้นแอนิเมชันนะครับอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดนะสำหรับคนที่เคยมาแล้ว ให้เรากดปุ่ม Warp หรือว่าปุ่ม Fast Travel ปุ่มสีเขียวนะครับจากนั้นให้เรากดคลิกมาที่รูปนาฬิกาทรายนะครับเมื่อกดคลิกแล้วเราจะถูกวาร์ปมาที่หน้าประตูมิติแบบนี้เลยโอเคไปดู map กันเลย map แรกคือ map ทำพิซซ่าเมื่อเข้ามาใน map แล้วให้ทุกคนออกมาจากร้านแล้วเลี้ยวมาทางด้านซ้ายนะครับจากนั้นให้ทุกคนขึ้นมาด้านบนจะมีไข่ให้เราเก็บอยู่ด้านบนตรงนี้ให้เราเดินไปชนได้เลยเรียบร้อย map ที่สองคือ map วี อาร์ นะครับไม่อยากอ่านชื่อเต็มมันยาวเกินเมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เรากดคลิกคำว่า option นะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายที่เป็นรูปมือและให้เรานะครับกดคลิกที่รูปมือนะครับนะตัวเราก็จะขยายใหญ่แบบนี้ จากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับบินมาที่เตาอบนะครับนะให้ทุกคนเข้ามาด้านในจากนั้นเราจะเจอไข่ก็ให้เรากดคลิกเก็บได้เลยเรียบร้อย map ที่ สาม คือ map Tower สีชมพู เมื่อเข้ามาใน map แล้วนะครับให้ทุกคนกระโดดเล่น obby โดยที่เราจะต้องเล่นให้ถึงด่านที่ เก้าสิบสี่ นะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะไม่ถึงด่านที่ เก้าสิบสี่ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเล่น obby นะครับมันจะมีจุด checkpoint หรือว่าจุด save ให้เราอยู่เมื่อเรากระโดดมาถึงด่านที่ เก้าสิบสี่ แล้วเราก็จะเจอไข่อยู่หน้าประตูตรงนี้ให้เราเดินไปชนได้เลยเรียบร้อย map ที่ สี่ คือ map Easy Game บน Roblox เมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เราดันไข่นะครับตกล่องแบบนี้และให้เราโดดลงน้ำสีชมพูและให้เรานะครับเดินไปแตะไข่แบบนี้เลย จากนั้นเราจะถูกวาร์ปไปอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งเราจะต้องเล่น obby นะครับไปเหยียบปุ่มไข่ของแต่ละสีนะครับนะให้ครบ สาม สีเมื่อเราเหยียบครบทั้งหมด สาม ปุ่มแล้วนะครับตัวประตูก็จะเปิดแบบนี้นะครับนะจากนั้นก็ให้เราเดินเข้าไปด้านในได้เลยเมื่อเราเดินเข้าไปด้านในเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนตามหาไข่ในบริเวณนี้นะครับนะแต่ว่าของผมเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับเมื่อเราเจอไข่ก็ให้เราเดินชนหรือเดินเก็บได้เลยนะครับเรียบร้อย ต่อมา map ที่ ห้า คือ map อย่าคุยโทรศัพท์ตอนตีสามไม่รู้ทำไม เมื่อเข้ามาใน map แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับกดคลิกที่รูปโทรนะครับนะหรือว่าปุ่มโทรปุ่มสีเขียวนะครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ไข่มานะครับอันไหนเราไม่ได้ก็ให้เรากดปุ่มสีแดงวางสายนะครับแล้วก็ไปโทรหารายต่อไปจนกว่าจะได้นั่นแหละเมื่อเราโทรไปเรื่อยๆเราก็จะได้ไข่มาแบบนี้เลยนะครับโคตรง่าย ต่อมา map ที่ หก คือ map Speed Clicker เมื่อเข้ามาแล้วให้เราทำการกดคลิกเพื่อทำการเพิ่มความเร็วนะครับนะจากนั้นเนี่ยเราจะต้องกดคลิกให้ได้ความเร็วให้ได้มากที่สุดนะครับหรือว่าให้ได้มากพอที่เราคิดว่าจะผ่าน obby ทั้ง สี่ ด่านนี้นะครับเพราะว่าตัวไข่เนี่ยจะอยู่ตรงเส้นชัยหรือว่าจุดสิ้นสุดของ obby แต่ละด่านนะแน่นอนว่ามันสุ่มเกิดและอารมณ์มันจะเหมือนกับไอ map ไข่ที่เกี่ยวกับอันนี้แหละคล้ายๆกันเลยเมื่อเรามาถึงจุดสิ้นสุดจะมีไข่ให้เราเก็บแบบนี้นะครับก็ให้เราเดินไปชนหรือว่าเดินไปเก็บได้เลยนะครับเรียบร้อยได้มาละต่อมา map ที่ เจ็ด คือ map Dead Rails เมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เรามาด้านหลังโบสถ์จากนั้นให้เราขึ้นมาด้านบนนะครับนะด้านหลังระฆังจะมีไข่ให้เราเก็บอยู่เรียบร้อย map ที่ แปดนะครับจะเป็น map ศู นย์เก้าหก เมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เราตามหาบ้านหลังใหญ่นะครับที่อยู่ด้านหน้าผมแบบนี้นะครับเมื่อเราเข้าไปด้านในเสร็จแล้วก็ให้เราขึ้นมาด้านบนเลยให้เรานะครับเดินออกมานอกหน้าต่างนะครับจะมีไข่ให้เราเก็บอยู่ตรงนี้ให้เดินชนได้เลย เรียบร้อย ต่อมา map ที่ เก้า ทุก ๆ วินาทีคอจะยาว เมื่อเข้ามาใน map แล้วนะครับตัวไข่เนี่ยจะอยู่บนกำแพงสีพวกนี้นะครับนะซึ่งการที่เราจะขึ้นไปด้านบนได้ เราจะต้องรอจนกว่าคอเราจะยาวอยู่ในระดับหนึ่งนะครับหรือว่ารอจนกว่าไม้บรรทัดของเราเนี่ยนะครับนะจะขึ้นเลข เจ็ดสิบ กว่านั่นเองนะครับเมื่อเราได้ความยาวของคอมามากพอสมควรแล้วให้เรากด R นะครับนะและให้เรากด I อีกรอบเพื่อทำการกระโดดนะครับนะก็คือยืดคอแล้วก็หดคอนะครับโอเคนะครับเมื่อเราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับนะเราก็จะเจอไข่ก็ให้เราเดินไปชนได้เลยเรียบร้อย ต่อมา map ที่ สิบ คือ map Duel Warrior เมื่อเข้ามาใน map แล้วให้ทุกคนเดินตรงมานะครับเราจะเจอกับ obby อยู่ ซึ่งเราจะต้องเล่น obby ไปจนถึงเส้นชัยหรือว่าจุดสิ้นสุดเพื่อรับไข่นะครับเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วให้เราโหนสลิงไปยังฝั่งตรงข้ามนะครับจากนั้นให้เราเดินไปชนไข่หรือเดินไปเก็บไข่ได้เลย นี่เรียบร้อย ต่อมา map ที่ สิบเอ็ด นะครับคือ map Together นั่นเองนะครับเมื่อเข้ามาใน map แล้วเราจะถูกวาร์ปมาที่ด่านอีเวนต์นะครับโดยเราจะต้องเล่น obby ไปเรื่อยๆนะครับนะหรือว่าเล่นตามทางไปเรื่อยๆนะครับและให้แก้ปริศนาเล็กๆน้อยๆนะครับนะซึ่งไม่ยากหรอกแล้วเมื่อเรามาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอไข่เราเดินไปเก็บได้เลย เรียบร้อย ต่อมา map ที่ สิบสอง คือ map Bread and Buffoonery เมื่อเข้ามาใน map แล้วตัวไข่จะเกิดอยู่ในล็อบบี้ซึ่งไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ว่าของผมจะเกิดอยู่ตรงนี้เลย เรียบร้อย ต่อมา map ที่ สิบสาม คือ map Mystic Battleground เมื่อเราเข้ามาแล้วตัวไข่ก็จะเกิดอยู่บนบริเวณนี้นะครับนะ เมื่อเราเจอแล้วก็ให้เราเดินไปชนหรือว่าเดินไปเก็บได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะ เรียบร้อย ต่อมา map ที่ สิบสี่ คือ map Ball Eating นั่นเองนะครับ เมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เรากดปุ่ม play ปุ่มสีแดงนะครับ จากนั้นเนี่ยตัวไข่จะซ่อนอยู่หลังกำแพงสีแต่ละสีนะครับนะ อย่างของผมจะซ่อนอยู่หลังสีแดงอย่างนี้นะครับ อันนี้ขอพูดคำเดิมเลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเกิดเหมือนกันหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเหมือนกันก็ถือว่าโชคดีนะครับ เรียบร้อย map สุดท้ายนะครับนั่นก็คือ map อาร์ หก Emote Heaven นะครับ เมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เรามาตรงรูป orb สีฟ้าและให้เรากด E แล้วจะถูกวาร์ปมาตรงนี้ให้เรามาหลังบ้านสีแดงนะครับ จะมีกุญแจอยู่ให้เรากด E และให้เรานะครับกลับไปยังจุดเดิม เมื่อเรากลับมาที่เดิมแล้วก็ให้เรานะครับมาที่ Subway สีชมพูตรงนี้นะครับและให้เรากด E จากนั้นเราจะถูกวาร์ปไปอีกที่หนึ่งแบบนี้นะครับให้เราเอากุญแจนะครับมาไขตรงนี้ให้เรากด E ค้างไว้และตัวประตูจะเปิดแล้วเราก็จะถูกวาร์ปไปอีกที่หนึ่งแบบนี้เลย จากนั้นให้เราเดินตามรางมาเรื่อยๆนะครับและให้เราเล่น obby นะครับนะเราก็จะเจอกับไข่ใบสุดท้ายนะครับให้เราเดินไปเก็บได้เรียบร้อย วิธีการรับไข่ทั้ง สิบห้า ฟองก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ bye